คลิปนี้มาดูวิธีการ add caption ลงไปบนวิดีโอนะครับ เริ่มแรกเนี่ยผมก็ประกาศตัวแปร path ก่อนเพื่อจะบอกที่อยู่ของไฟล์ต้นฉบับนะครับ ซึ่งไฟล์ต้นฉบับก็จะมีไฟล์ my video อยู่นะครับ ตรงนี้ก็คือ path ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ประกาศตัวแปรวิดีโอขึ้นมาครับ ผมเรียกใช้ฟังก์ชัน video file clip นะครับทำการโหลดวิดีโอมาซึ่งเก็บไว้ในตัวแปร path แล้วนะครับเรียบร้อยแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปผมก็จะใช้ฟังก์ชัน text clip นะครับ เพื่อจะเขียนข้อความลงไปบนวิดีโอ เป็น hello coffee นะครับ แล้วก็ผมก็จะกำหนด font size สัก 100 นะครับ แล้วก็ color นะ font color ก็เป็นสีขาว แบบนี้นะครับ นี่คือฟอนต์ที่เราจะแปะอยู่บนวิดีโอนะฮะ จากนั้นก็กำหนดตำแหน่งของข้อความนะครับ ว่าจะเอาตรงไหนอยู่ของวิดีโอนะครับ ผมก็ใช้ set position แบบนี้นะครับ ผมก็จะเอาทั้ง center ทั้งทางแกน x แล้วก็แกน y เลยนะครับ มันก็จะอยู่ตรงกลางหน้าจอพอดีนะครับ ใช้ center center แบบนี้ จากนั้นก็บอกว่าจะให้ตัวแคปชั่นของเราเนี่ยปรากฏอยู่บนวิดีโอนานเท่าไหร่นะครับ ก็ใช้ duration set duration แบบนี้ ผมก็จะให้มันมีความยาวเท่ากับความยาวของวิดีโอไปเลย ก็ใช้ video duration แบบนี้นะครับ Set duration ให้ text ของเราด้วยความยาวของวิดีโอนะครับ นี่คือความหมาย สุดท้ายนะครับก็เอา text เนี่ยมาแปะอยู่บนวิดีโอ โดยใช้ composite video clip แบบนี้นะครับ ให้เราตั้งต้นด้วยวิดีโอก่อน แล้วก็เอา text ไปแปะแบบนี้นะครับ ให้เราเขียนแบบนี้นะ ตัวแรกเป็นวิดีโอคือมันจะอยู่ล่าง แล้วก็ตามด้วยตัวที่จะมา top up ข้างบนก็คือตัว text ของเรา ผลลัพธ์ก็คือเอาไปเก็บไว้ในตัวแปร final แบบนี้นะครับ จากนั้นก็สั่ง write final write video file คือสร้างเป็นไฟล์ใหม่นะครับ แล้วก็ระบุ path ตรงนี้ของเรา ผมก็ copy มาเลยนะครับ ที่อยู่ไฟล์ output เนี่ยก็คือ เปลี่ยนชื่อเป็น output mp4 แบบนี้นะครับ จะได้ไฟล์ใหม่ มันก็จะทำการ write ไฟล์ใหม่นั่นเองนะครับ นี่คือความหมายครับ ลองกด run ดูครับ อ่ะคราวนี้มาเปิดในโฟลเดอร์ของเรานะครับ เราจะได้ไฟล์ใหม่ขึ้นมาครับเป็นไฟล์ output.mp4 แต่คราวนี้ก็รอให้มันเสร็จก่อนนะครับ เรียบร้อยแล้ว ลองดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมานะครับ เห็นไหมก็จะมีคำว่า hello coffee เนี่ยแปะอยู่บนวิดีโอเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้เราก็ประยุกต์ต่อนะครับในการเขียนโปรแกรม add caption ให้กับวิดีโอได้เป็น 10 เป็น100คลิปแล้วแต่เราได้เลยนะครับ ด้วยการรันโปรแกรมเพียงครั้งเดียวครับ ลองประยุกต์ใช้ดูนะครับ